Từ đường chi đi mình Trần Đạo nào?
Anh đậu anh tự đó.
À, giờ mẹ tí mẹ đi làm em mẹ gọi chị em nghe hả? Alo ha. Ok ha. Alo. Nói. Bây giờ đó. Giờ đó. Nhưng mà để ý là 3 giờ là bắt đầu có cái món càng chua đúng không? Rồi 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 rồi. Ok ok. Nhưng mà bây giờ phòng nó thì để tới khách sạn mình nhắn đi đúng không? Hay là để ông thầy ghé trong live? Rồi rồi.
อ่ะฮัลโหลค่ะเดี๋ยวเราจะถึงที่โรงแรมแล้วนะคะหนูขออนุญาตอัปเดตข้อมูลนิดหนึ่งนะคะคือตอนนี้นะคะทางทีมงานเขาได้แจ้งมาว่าวันนี้เรามีกิจกรรมแต่งตัวชุดไทยใช่ไหมคะอ่ะก็เลยเวลานี้ตอนนี้นะคะทางทีมงานก็ได้จ้างห้องที่สำหรับ ทุกท่านแต่งตัวนะคะแต่เริ่มได้ตอนที่บ่าย3 โมงนะคะแต่ทีมงานกะว่าประมาณบ่าย3 โมงครึ่งนะคะทุกท่านก็สามารถลงไปที่ห้องนี้ได้เลยนะคะห้องชื่อว่าห้อง ballroom นะคะแต่ว่าเดี๋ยวหนูจะพาทุกท่านไปดูว่าห้องมันอยู่ที่ไหนนะคะเดี๋ยวตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ ทั้งบัตรหนึ่งบัตรสองยังไม่ทราบว่าห้องนี้มันอยู่ที่ไหนเดี๋ยวพอถึงที่โรงแรมนะคะเดี๋ยวหนูจะขออนุญาตพาถามหาก่อนนะคะว่าห้องนี้มันอยู่ที่จุดไหนแล้วหนูจะพาทุกท่านไปดูนะคะ เริ่มได้ที่บ่าย3 โมงนะคะแต่ว่ากะว่าจะประมาณบ่าย3 โมงครึ่งนะคะท่านใดอยากแต่งตัวนะคะสามารถลงไปที่ห้องนี้ได้เลยแล้วก็4 โมงครึ่งเหมือนเดิมเราเจอกันอยู่ที่ reception นะคะ
คนมีผมน่ะให้ไปทำต้อง ไอ้มหาดไทยเด้อไม่ใช่เป็นไทยแท้เด้อ คนไม่มีผมไม่ต้องทำอะไร
อาจารย์ปวดฉี่ไปเยี่ยวเลยสิคุณพี่แป๊บหนึ่งค่ะอาจารย์เพราะว่ายังไม่ถึงค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
รถติดอยู่นะคะอาจารย์นั่งไหมคะ
เป็นรถบัสเราบ่ทั้งหน้าไม่ใช่
แป๊บหนึ่งเตรียมพร้อมเลยใช่ไหมคะ
แต่กับพี่เต้ได้ที่
นี่ที่หนูบอกว่าต้องเข้าน้ำก่อน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี่ก็เข้ามาแล้วนะคะ
ใช่ที่พี่หนูบอกว่าต้องเข้าก่อน ก็คือแบบว่า ไปถึงแล้ว
จอดร้านจอดรถ
ไม่มีเลย
อ่ะเดี๋ยวเราเดินกลับเหมือนเดิมนะคะอาจารย์คะ
เดินกลับ
ก็เหมือนเมื่อเช้าเราเดินไป
ซื้อกาแฟเดี๋ยวค่อยเข้าร้านกาแฟโอเคคุณพี่